สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะTANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็นำท่านมาพบกับ SUMITOMO SH หนึ่งสามศูนย์ F หก นะฮะหนึ่งสามศูนย์ F หก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ อีซู สี่ เจ เจ นะครับ เก้าสิบหก แรงม้าครับ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller roller หกตัวนะฮะ carrier หนึ่งฮะ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะฮะ boom arm ยาว ยาวพิเศษครับตัวนี้ครับลูกกีห้าฟันครับลูกกี ศูนย์จุดหก นะฮะ ศูนย์จุดหก กับ ศูนย์จุดเจ็ด ครับเท่ากับอ่า พวก ฮิตาชิ เซเล็ก สองร้อยขีดหนึ่งครับ เล็กกว่าฮิตาชิ เซเล็ก สองร้อยขีดหนึ่งไม่เท่าไหร่ครับ สองร้อยขีดหนึ่งประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดหก นะฮะ พอเครื่องยนต์ปีดปานนะครับ งานคุณลอกหน้าดินนะฮะ สิบล้อสองคันครับ ไปดูการทำงานกันใกล้ๆนะครับสิบล้อมาแล้ว งานถึงที่นะฮะ ดูความเปรี้ยวของความไวของเขานะ ปรับลอกหน้าดินครับ ที่นี่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ มาไกลครับวันนี้ อาศัยมากับ พี่เล็กหนองลันนะครับ มาไกลครับ มาจาก ตรงดิ่งมาจากอุทัยครับ นี่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ มาทำงานกันไกลครับ มาดูความเฟี้ยวความไวครับ ประหยัดน้ำมันครับ SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ F อ่าหนึ่งสามศูนย์ F หก นะฮะ ซึ่งก็มีอีกหนึ่งคันครับ อยู่บ้านนะฮะ สองหนึ่งศูนย์ F ห้า ครับ คันเก่าของพี่เล็กนะฮะ งานปรับลอกนานะครับ เอาต้นไม้ลงครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับฝุ่นนะฮะ ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะครับ ตัวเดินคายาบ้าครับ ปั๊มใหญ่ๆครับ ก็แปลกใจครับทำไม Sumitomo สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก ใช้ เค สาม นะครับ ส่วน ร้อยสามสิบ ใช้ เค เจ็ด ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เขาสลับปั๊มกันยังไงนะ แต่ตัวเล็กใช้ เค เจ็ด ครับแต่เป็น เค เจ็ด ปั๊มเล็กนะครับ ไม่ใช่ปั๊มใหญ่นะครับ ที่นี่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ถ้าใครจะถามว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับขุดที่ไหนนะฮะ มาไกลครับ ออกเดินทางเมื่อเช้านี้ครับตีห้านะครับ มาถึงนี่ก็ สายๆครับเก้าโมงถึงสิบโมงกว่าๆนะครับ ถึงหน้างาน ก็ลงมือขุดเลยครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ รถมาก่อนหน้าสองสามวันนะครับ รถแมคโครนะฮะ ส่วนคนขับมาตามมาที่หลังนะฮะ เครื่องยนต์ทรงพลังครับสี่สูบ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ เก้าสิบหกแรงม้าครับ สามพันซีซีนะฮะ เครื่องยนต์ยีซูครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ใช้กันอย่างหลายยี่ห้อนะฮะไม่ว่าจะเป็น โกเบ เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดนะครับ SUMITOMO นะฮะ แล้วก็ ฮิตาชินะครับตัวหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ส่วนโคมัสุนี่เขาใช้เครื่องยนต์ของเขาเองนะครับ ขออภัยครับ ฝุ่นเยอะนะฮะ บุกจี ศูนย์จุดหก ก็โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะครับ ตักใส่สิบล้อสบายครับ บูมอาร์มยาวพิเศษครับ เสียดายสิบล้อน้อยไปหน่อยมีสองคันถึงจะมันกว่านี้นะ งานปรับลอกนานะครับหน้านา นี่เป็นพื้นนานะฮะ หนองบัวลำพูจะเป็นนาถ้าเป็นส่วนมากนะฮะ บูมอาร์มของเขาจะมีตัว standard นะครับมาตรฐานกับตัวนี้ครับ บูมอาร์มยาวพิเศษครับสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มีทุกรุ่นครับบูมอาร์มคู่กันกับตัวบูมสั้นครับปกตินะฮะ